Hello everyone มาพบกับ English by Kru Bee อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนมาเรียนเกี่ยวกับเรื่อง pronouns pronouns หมายถึงอะไร นักเรียนลองคิดตามนะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะ เดี๋ยวเราไปทบทวนความรู้ในคาบที่แล้วกันก่อนเลยนะคะ ในคาบที่แล้วค่ะ คุณครูได้สอนนักเรียนเกี่ยวกับรูปประโยคถามตอบเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยใช่ไหมคะ ที่ขึ้นต้นด้วย why นั่นเองค่ะ ถ้าเราต้องการจะถามว่าทำไมคุณถึงเป็นไข้ทำไมคุณถึงเจ็บคอ เราจะถามว่าอะไรจำได้ไหมคะ ขึ้นต้นด้วย why ค่ะ เราจะถามว่า why did you get why did you get ตามด้วยอาการยกตัวอย่างเช่น why did you get a sore throat ทำไมคุณถึงเจ็บคอ ประโยคภาษาอังกฤษขึ้นต้นด้วยอ่ะถ้าถามด้วย why เราจะต้องตอบ because เพราะว่ามันถามว่าทำไมเราก็ต้องตอบว่า เพราะว่า ถูกต้องไหม เพราะว่าก็คือเป็นเหตุเป็นผล Why did you get a sore throat ทำไมถึงเจ็บคอ Because I ate a lot of candy ฉันกิน candy มากเกินไป หรือว่าฉันกินลูกอมมากเกินไปนั่นเองนะคะ หากนักเรียนไม่เข้าใจก็สามารถสอบถามคุณครูได้ในแชทส่วนตัวตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวปรึกษาเรื่องส่วนตัวเรื่องทั่วไปนะคะ ยกเว้นเรื่องยืมเงินนะคะ หรือว่าโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องเรียนของเรานั่นเองค่ะ มาเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่อง pronouns pronoun นักเรียนรู้จักไหมคะว่าหมายถึงอะไร pronoun หมายถึงคำที่ใช้เรียกแทนคำนาม คำที่ใช้เรียกแทนคำนาม ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ ชื่อเมือง ชื่ออะไรแบบนี้นะคะ เป็นคำนามแต่ pronoun เนี่ย มันจะมาทำหน้าที่ใช้เรียกแทนคำนามเหล่านั้นเพื่อให้เราไม่ต้องกล่าวคำนามซ้ำๆ ยกตัวอย่างเช่น Kru Bee บอกว่าบ้านของฉันหลังใหญ่แม่ my house is so big หมายถึงประโยคที่สองเราจะไม่ใช้ my house และแต่ว่าเราจะเอาคำ pronoun เนี่ยมาเรียกแทน my house นั่นเองค่ะ การที่เราเรียกว่า my house อ่ะบ้านฉันหลังใหญ่ บ้านฉันสีชมพู บ้านฉันอยู่จังหวัดหนองคาย บ้านฉันอยู่ในประเทศไทย บ้านฉันประตูสีฟ้า บ้านฉันหน้าต่างสีแดง เห็นไหมคะ มันก็เหมือนการที่เรากล่าวคำนามซ้ำๆมันจะทำให้ประโยคไม่ไพเราะ ดังนั้นเราถึงใช้คำนาม คำสรรพนามหรือว่า pronouns นั่นเองค่ะ มาใช้เรียกแทนคำนามกล่าว เรียกใช้แทนคำนามเหล่านั้นเพื่อไม่ให้ต้องกล่าวซ้ำๆนั่นเองค่ะ pronoun จะแบ่งออกทั้งหมดเป็น 3 ประเภทนะคะ แบ่งออกทั้งหมดเป็น 3 ประเภท เรียกง่ายๆก็คือแบ่งออกเป็นสรรพนามบุรุษที่ 1 สรรพนามบุรุษที่ 2 สรรพนามบุรุษที่ 3 นั่นเองค่ะ มี 3 ประเภท แต่ว่าวันนี้คุณครูจะมาสอนเริ่มต้นอันนี้ก่อนนะ สรรพนามบุรุษที่ 1 หรือว่า pronoun สรรพนามประเภทที่ 1 ก่อนเลยค่ะ สรรพนามบุรุษที่ 1 หมายถึงอะไร ก็คือใช้แทนตัวผู้พูดก็คือตัวเราถูกต้องไหมคะ ใช้แทนตัวผู้พูดก็คือ I I หมายถึงฉัน แล้วก็ we we ในที่นี้หมายถึงพวกเราถูกต้องไหมคะ I ใช้แทนตัวผู้พูดนะ ซึ่งเป็นเอกพจน์ก็คือตัวเรามีคนเดียวเป็นเอกพจน์ถูกต้องไหมคะ เอกะก็คือหนึ่งเดียวนั่นเองค่ะ I มีความหมายว่าอะไรบ้างก็คือฉันจะแปลว่าแบบแทนตัวฉัน หรือผมดิฉันข้าพเจ้าก็ได้นั่นเองค่ะ ใช้แทนเรียกตัวเราลูกว่า I อย่างโน้นอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ ส่วน we ค่ะ ใช้แทนตัวผู้พูดก็คือตัวเรา ที่เป็นพหูพจน์ก็คือมากกว่า 2 หรือ 2 นั่นเองค่ะ ซึ่ง we จะมีความหมายว่าเรา หรือว่าพวกเรา we พูดง่ายๆก็คือมันมีบุคคลอื่นบวกกับตัวเราลูกมันก็เลยกลายเป็นพวกเราถูกต้องไหมยกตัวอย่างเช่นในห้องมีเพื่อนๆ แล้วก็มีตัว I I ก็คือตัวเรา บวกกับตัวเราก็เราก็จะเรียกว่าพวกเรา ถูกต้องไหมคะ มีพ่อมีแม่มีลูก แล้วก็มี I มีฉันด้วยนะ เราก็จะเรียกรวมกันเป็น we ก็หมายถึงพวกเรานั่นเองค่ะ มาถึงสรรพนามบุรุษที่ 2 ค่ะ สรรพนามบุรุษที่ 2 หมายถึง ใช้แทนตัวผู้ฟังหรือว่าคู่สนทนาที่เราพูดด้วยอะลูก ที่เราพูดด้วยนั่นก็คือเราจะใช้เรียกแทนคำว่า you you นั่นเองนะคะ you ใช้แทนตัวผู้ฟังได้ทั้งมีความหมายได้ทั้งเป็นเอกพจน์ก็คือหนึ่งเดียวหนึ่งคน หรือว่าเป็นพหูพจน์ก็ได้นะคะ you มีความหมายว่ายังไงก็หมายถึงคุณ หรือหมายถึงเธอ ซึ่งมีความหมายผู้ฟังแค่คนเดียว ถ้าเราจะใช้ you แทนคำว่าคุณแล้วก็เธอ มีความหมายแค่หนึ่งคนหนึ่งคนก็คือเป็นเอก พจน์เก่งมากเลย ส่วน you ที่มีความหมายเป็นพหูพจน์ล่ะ มันจะมีความหมายว่าพวกคุณ พวกเธอ ซึ่งคำว่าพวกคุณพวกเธอเนี่ยมันก็ต้องมีคนฟังตั้งแต่2คนเป็นต้นไป หรือว่าคู่สนทนาตั้งแต่2คนเป็นต้นไป เราก็ใช้ you เหมือนกันนะจำไว้ว่า you มันใช้ได้ทั้งเป็นเอกพจน์1คน แล้วก็ you เป็นพหูพจน์ที่มีความหมายว่า2คนนั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะประเภทที่3สรรพนามบุรุษที่3เนี่ยนะคะ ใช้แทนบุคคลที่เราพูดถึงหรือเอ่ยถึง เขาอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นณที่เรากำลังพูดถึงเขาอยู่ ถูกต้องไหมคะ ได้แก่อะไรบ้างล่ะ ได้แก่ he ได้แก่ she ได้แก่ it ได้แก่ they ถูกต้องไหมคะ he ในที่นี้หมายถึงเขาผู้ชาย ใช้แทนคำนามเพศชาย he ใช้แทนคำนามเพศชาย ซึ่งเป็นเอกพจน์นะ เอกพจน์คือหนึ่งเดียวนะ ครูบอกไปแล้ว she หมายถึงเขาผู้หญิงหรือว่าหล่อนผู้หญิงมีความหมายเป็นเอกพจน์เหมือนกันนะคะ ก็คือเหมือนแบบหล่อนผู้หญิงแค่คนเดียว หล่อนเขาผู้หญิงแค่คนเดียว it จำง่ายๆ ใช้แทนคำนามที่เป็นสัตว์ สิ่งของหรือสถานที่ซึ่งมีความหมายเป็นเอกพจน์นะจำไว้ it ใช้แทนสัตว์ ยกตัวอย่างเช่น tiger สิ่งของ the book หรือสถานที่ที่เป็นเอกพจน์ ส่วน they จะหมายถึงเขาทั้งหลายหรือว่ามันทั้งหลายก็ได้ เขาทั้งหลายก็คือใช้กับคนที่มีตั้งแต่2คนเป็นต้นไปถูกต้องไหมครับ ส่วนมันทั้งหลายในที่นี้ก็ใช้กับสิ่งของสถานที่หรือแม้แต่สัตว์ ถ้ามี2เป็นต้นไปนะคะ เราจะใช้เป็น they ทันทีเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่สัตว์แล้วก็สิ่งของสถานที่เป็นเอกพจน์ เราจะใช้แทน it แต่ they แต่ส่วนมากนะจำไว้ ติ้งไว้เลย คิดไว้ในเลย คิดไว้ในสมองเราเลยนะคะว่า they ส่วนมากมันมักจะใช้กับเขาทั้งหลายก็หมายถึงคนนะลูก หมายถึงคนที่เราพูดถึงตั้งแต่2คนเป็นต้นไป หรือว่าเป็นพหูพจน์ไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชาย หรือว่าเป็นใครก็ตามนะคะ ตั้งแต่2อย่าง2สิ่ง2คนเป็นต้นไป เราจะใช้คำว่า they นั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ เมื่อกี้เรียนเรื่อง pronoun เฉยๆ ถัดมาเรามาดูซิว่า subject and object pronouns หมายถึงอะไรนะคะ subject and object pronoun ก็หมายถึงคำสรรพนามนั่นแหละค่ะ pronoun ก็หมายถึงสรรพนามถูกต้องไหม สรรพนามที่ใช้เรียกแทนคำนามคือคนสัตว์สิ่งของนั่นแหละ แต่ว่ามันเพิ่มขึ้นมาคือทำหน้าที่เป็นประธานและทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยค subject หมายถึงประธาน Object หมายถึงกรรม เป็นประธานของประโยคแล้วก็เป็นกรรมของประโยคนั่นเองค่ะ เช่นอะไรบ้างคำเหล่านี้ก็คือที่เราเรียนผ่านมาเมื่อกี้ไงลูก I you we they he she it her him them us คำเหล่านี้ล่ะค่ะ มันเขาเรียกว่า subject and object pronoun นั่นเองนะคะ หรือว่าเรียกรวมๆก็เป็นคำ pronoun นั่นแหละ แต่เวลาเราแยกใช้เราก็แยกว่าอันไหนเป็นประธานแล้วก็เป็นกรรมของประโยคนั่นเองค่ะ อันนี้ค่ะเป็นตารางแยกให้เราเข้าใจง่ายๆเลยนะจ๊ะ ว่าคำสรรพนามหรือว่า pronouns เนี่ย มันแบ่งอันไหนคือ subject อันไหนคือ object นั่นเองนะคะ แป๊บหนึ่งนะ อันนี้ต้องเป็น object ครูบีน่าจะพิมพ์ผิดนะ โอเคค่ะ มาฝั่งนี้จะเป็น object ฝั่งนี้จะเป็น subject pronoun ก็คือสรรพนามที่เป็นประธาน ส่วนฝั่งนี้ object pronoun ก็คือสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นอะไรคะ object ครูบีบอกไปแล้วเมื่อกี้ object หมายถึงกรรมนั่นเองนะคะ ส่วนช่องนี้ก็หมายถึงความหมายนั่นเองค่ะ subject pronoun มีอะไรบ้างคือคำว่า I you we they he she it นักเรียนถ้าสังเกตนักเรียนเห็นไหมว่าคำเหล่านี้มันขึ้นต้นด้วยพยัญชนะอะไร พยัญชนะตัวอักษรพิมพ์ใหญ่นั่นก็คือมันอยู่ต้นประโยค ในภาษาอังกฤษโดยส่วนมากถ้ามันทำหน้าที่เป็นประธานหรือว่าขึ้นต้นประโยคนั่นเองนะคะ ขึ้นต้นประโยค มันจะขึ้นต้นด้วยตัวอักษรพิมพ์ใหญ่เสมอ เก่งมากค่ะ ส่วนฝั่งนี้เป็น object pronoun ได้แก่อะไรบ้าง me you us them him her it เรามาดูกันเป็นแถบแบบนี้นะ เป็นฝั่ง subject object แล้วก็ความหมายไปด้วยเลยนะคะ I ทำหน้าที่เป็น subject กรรมของ I ก็คือคำว่า me ซึ่งหมายถึงฉัน you ทำหน้าที่เป็น subject pronoun ก็คือสรรพนามที่เป็นประธาน ถ้าเมื่อไหร่ทำหน้าที่เป็นกรรมก็ยังเขียนเหมือนเดิมค่ะ ก็คือ you เหมือนกันมีความหมายว่าคุณ ถูกต้องไหมคะ ส่วน we หมายถึงพวกเรา เมื่อไหร่ที่เป็นกรรม โดยส่วนมากสรรพนามที่เป็นกรรมน่ะ นักเรียนมันมักจะอยู่หลังคำกริยา หรืออยู่หลัง verb คำกริยาภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า verb ก็คือคำกริยา ส่วนสรรพนามที่เป็นประธาน subject pronoun เนี่ย มันมักจะอยู่ต้นประโยคก็คืออยู่หน้าคำกริยานั่นเองค่ะ ส่วนเป็นกรรมมันมักจะอยู่หลังคำกริยา มันก็เลยเป็นตัวเล็กเห็นไหมคะ แล้วก็เปลี่ยนรูปไปด้วย I อ่ะ me I เปลี่ยนเป็น me ก็คือฉัน you เปลี่ยนเป็น you we ก็คือ us they ก็คือ them he ก็คือ him ที่หมายถึงเขาผู้ชายแป๊บหนึ่งนะ ครูบีพิมพ์ตกบ่อยมากเลย สงสัยรีบแน่เลยแป๊บหนึ่งนะคะ He ต้องเป็นผู้ชายค่ะ ผู้ชาย ส่วนคำว่า she she เมื่อเป็นกรรมเราจะเปลี่ยนเป็น her ก็หมายถึงหล่อนผู้หญิง ส่วน it เมื่อเป็นกรรมก็เขียนเหมือนกันเลยค่ะ ต่างกันแค่ตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กของตัว I ที่นำหน้า มีความหมายว่ามันนั่นเองค่ะ เข้าใจไหมคะ ลองทวนอีกครั้งนะคะ คำนี้ออกว่าอะไรออกเสียงว่าอะไรคะ I me you you we us they them he him she her it it นั่นเองค่ะ ใครที่ยังออกเสียงไม่ได้ฝึกอ่านออกเสียงได้นะคะ เดี๋ยวเรามาขยายกันเลยค่ะว่าคำสรรพนามเนี่ยคำเหล่านี้มันแทนคำนามอะไรได้บ้างนะคะ he มีความหมายหมายถึงเขาผู้ชายถูกต้องไหมคะ ใช้แทนพวกผู้ชายหรือว่าใช้แทนผู้ชายที่มีแค่คนเดียวหรือว่าเป็นเอกพจน์ ใช้แทนอะไรได้บ้าง ทอมเป็นผู้ชายไหมคะ ทอมเป็นผู้ชายค่ะ ใช้ he แทนได้ A boy ก็คือเด็กผู้ชายหนึ่งคนใช้ he แทนได้ค่ะ ใช้ he แทน The man ก็คือผู้ชาย boy หมายถึงเด็กนะลูก หมายถึงเด็กผู้ชาย ส่วน man หมายถึงผู้ชายที่เป็นผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่แล้วอะลูก เออ นั่นแหละค่ะ The man ก็หมายถึงผู้ชายใช้ he แทน The policeman โดยส่วนมาก policeman มันจะตำรวจโดยส่วนมากจะเป็นผู้ชายถูกต้องไหมคะ เขาก็เลยใช้ he แทนนั่นเองค่ะ ส่วนคำว่า she ที่มีความหมายว่าหล่อนผู้หญิง คำนามคืออะไร Lisa เป็นผู้หญิงไหมคะ เป็นผู้หญิงดังนั้นเราใช้ she แทนค่ะ A girl เด็กผู้หญิง เป็นผู้หญิงไหมคะ ใช้ she ค่ะ The woman ก็คือผู้หญิงที่โตแล้ว ก็คือผู้ใหญ่อะผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่อะ แต่มีความหมายว่าคนเดียวนะ ใช้ she แทนค่ะ The nurse พยาบาล พยาบาลโดยส่วนใหญ่มันมักจะเป็นผู้หญิงถูกต้องไหมคะ ในต่างชาติเขามักจะเป็นผู้หญิงเขาก็เลยใช้เป็น the nurse the nurse nurse หมายถึงพยาบาล เขาจะใช้ she แทนนั่นเองค่ะ he กับ she ใช้กับคำนามที่เป็นเอกพจน์จำไว้เลยเอกพจน์มีความหมายหนึ่งเดียว ถูกต้องไหมคะ ถัดมาค่ะ it it ในที่นี้ก็มีความหมายเป็นเอกพจน์หมายถึงมัน ใช้แทน สัตว์ สิ่งของสถานที่ที่มีอันเดียวหรือว่าเป็นเอกพจน์นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น a dog หมาหนึ่งตัวใช้ it แทน a book หนังสือหนึ่งเล่มใช้ it แทนค่ะ เป็นสิ่งของถูกต้องไหมคะ Bangkok เป็นชื่อเมืองค่ะ ใช้ it แทน The school เป็นสถานที่ค่ะ ใช้ it แทน His dog หมาของเขาหมาของเขาก็คือเป็นหมานั่นแหละค่ะ เป็นสัตว์ถูกต้องไหมลูก เป็นสัตว์แล้วก็ใช้ it แทนได้ ส่วน my house ก็คือบ้านของฉัน อันนี้ก็เป็นสิ่งของบ้านก็หมายถึงเป็นสิ่งของที่อยู่อาศัยถูกต้องไหมคะ ก็ใช้ it แทนได้ค่ะ ถัดมา they ค่ะ they ครูบีบอกว่าหมาย โดยส่วนใหญ่เขามักจะใช้กับคน คนแบบที่มีหลายคนนะลูก ที่มีหลายคนนั่นเองนะคะ they ใช้กับคนที่มีหลายคน ยกตัวอย่างเช่น คนหลายคนหรือว่าสิ่งของหลายอย่างสถานที่หลายสถานที่ก็ได้นะคะ หรือว่าเมืองหลายเมืองก็ได้ ก็ใช้ they แทนนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น books เห็นไหมมันมีเยอะ ทำไมรู้ว่ามีเยอะอะสังเกตได้ยังไงว่าคำนามนั้นมันเป็นพหูพจน์หรือมากกว่าหนึ่งอะนักเรียนสังเกตได้ยังไงส่วนมาก มันมักจะมี s ท้ายคำนามตรงนั้นถูกต้องไหมคะ books ก็คือหนังสือหลายเล่มใช้ they boys ก็คือเด็กผู้ชายหลายคนก็ใช้ they ถูกต้องไหมคะ men ก็คือผู้ชายหลายคน ถ้า man ธรรมดาหมายถึงผู้ชายคนเดียว แต่ถ้า men หมายถึงผู้ชายหลายคน มันจะเขียนต่างกันนะ ถ้า man ก็ M A N แต่ men ที่หมายถึงผู้ชายหลายคนมันจะเขียนว่า M E N นั่นเองค่ะ Lisa and Rose มี 2 คนถูกต้องไหมใช้ they ถูกต้องค่ะ The school โรงเรียนหลายโรงเรียนใช้ they ค่ะ Pen and pencil ปากกาและดินสอมี 2 ชิ้นไหมคะ 2 ชิ้นค่ะ ใช้ they ค่ะ The people people หมายถึงคน ผู้คน คำว่าจะบอกว่าผู้คนมันก็ต้องมีคนมากกว่าหนึ่งถูกต้องไหมคะ ใช้ they ค่ะ The cat มี s ค่ะ cat ลงท้ายด้วย cat แล้วมี s ด้วยก็หมายถึงแมวหลายตัวใช้ they ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอเข้าใจไหมคะ นักเรียนเข้าใจเนาะอ่ะ มาถึงการทำใบงานของเราเลยค่ะ วันนี้คุณครูจะให้ทำใบงานผ่าน Live Worksheet เหมือนเดิมนะคะ วิธีการค่ะให้นักเรียนนะคะ สมมุติว่านักเรียนดู YouTube ครูบีอยู่นะตอนนี้ใช่ไหมให้นักเรียนค่ะ นักเรียนเห็นด้านล่างไหม มันจะอยู่ใต้คำอธิบายของคลิปนั้นครูบีจะแทรกลิงก์ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้นะครูบีจะแทรกลิงก์ตรงนี้ลงไปนักเรียนก็กดลิงก์เข้าไปทำใบงานได้เลยค่ะ อันนี้สำหรับคอมพิวเตอร์ ถ้านักเรียนใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ สมมุติว่านักเรียนดูคลิปนักเรียนดูคลิปอยู่ตรงนี้ใช่ไหมลิงก์ทำงานมันจะอยู่ด้านล่างใต้คำอธิบาย คลิป YouTube ตรงนั้น ถ้านักเรียนหาไม่เจอครูบีลิงก์อยู่ตรงไหน นักเรียนกดที่ตรงนี้ถ้ามันไม่ขึ้นลิงก์ ถ้านักเรียนกดที่ลูกศรด้านล่างตรงนี้แล้วมันก็จะมาเป็นหน้านี้ค่ะ เห็นไหมมันจะมีลิงก์ให้เลย นักเรียนก็กดลิงก์เข้าไปนั่นเองนะคะ เมื่อนักเรียนกดลิงก์มาแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ ใบงานของเราสวยงามไหม <laughs> ครูบีทำนานมากเลยนะคะคุณครูบีทำนานมาก ตั้งใจอยากให้นักเรียนได้ทำใบงานสวยๆน่ารักน่ารักนั่นเองนะคะ ใบงานของเราอันนี้เป็นใบงานออนไลน์นะคะ ให้นักเรียนคลิกลิงก์เมื่อกี้แหละเข้ามา จากนั้นค่ะ ให้เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยเปลี่ยนคำที่ขีดเส้นใต้ให้เป็นคำสรรพนาม ยกตัวอย่างเช่น example the bird had a long tail ก็คือนกมันมีหางยาวถูกต้องไหมคะ ให้เราเปลี่ยนคำที่ขีดเส้นใต้เนี่ยมันเป็นคำนามนะคำที่เขาขีดเส้นใต้มาเนี่ย the bird ให้เปลี่ยนเป็นคำสรรพนามหรือว่าคำ pronoun ถูกต้องไหมคะ ที่เป็นประธาน รู้ได้ไงว่ามันเป็นประธาน เพราะว่ามันอยู่ด้านหน้าถูกต้องไหมลูก ถ้าเมื่อไหร่ที่คำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นกรรม โดยส่วนมากมันจะอยู่หลังคำกริยา แต่ถ้าเป็นประธานมันมักจะอยู่ด้านหน้าหรือว่าต้นประโยคนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นข้อ 1 อันนี้คุณครูบีไม่ต้องให้เราพิมพ์แล้วนะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาง่ายมาก แค่ให้เลือกเองค่ะ ว่าเป็นอะไร ตึงตึงตึง the bird เป็นสัตว์ไหมคะ ถูกต้องค่ะ เป็นสัตว์ใช้อะไรแทน คำสรรพนามใช้อะไรแทนคะ it เก่งมากค่ะ แล้วมาดูอันที่ข้อ6ถึง10 ก็เหมือนกัน ให้เราเปลี่ยนคำที่ขีดเส้นใต้คำสรรพนามเนี่ย ให้เป็นรูปแบบของกรรม เมื่อกี้เป็นรูปแบบของ subject pronoun ถูกต้องไหมคะ ก็คือคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธาน ต่อไปมาดูคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นกรรม เห็นไหมคำที่ครูบีให้เติมโดยส่วนมากมันมักจะอยู่ด้านหลัง ก็บอกไปแล้วไงคะ ว่าถ้าเมื่อไหร่เป็นกรรมสรรพนามที่เป็นกรรมมันต้องวางอยู่หลังคำกริยา นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น example ยกตัวอย่างเช่น I like a dog คำว่า a dog ในที่นี้มันเป็นคำนาม ให้เราเปลี่ยนคำนาม a dog เนี่ยเป็นคำสรรพนามในรูปแบบของกรรม ถูกต้องไหมคะ a dog เราใช้อะไรแทนคะ ก่อนอื่น a dog เป็นสัตว์หรือว่าเป็นสิ่งของหรือว่าเป็นคน เป็นสัตว์เก่งมาก ถ้าเป็นสัตว์เราใช้อะไรแทนคะ ใช้ it ค่ะ เก่งมากค่ะ ข้อ6ถึง10 นักเรียนทำเองนะ นักเรียนคลิกเครื่องหมายแบบนี้มันจะขึ้นมาให้นักเรียนเลือกเลยนะคะ พอนักเรียนเลือกเสร็จอย่าลืมกดคำว่า finish ตรงนี้ด้วยนะ มีความหมายว่าทำเสร็จแล้วส่งค่ะมีความหมายก็คือให้ส่งค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็กดส่งตรงนี้ค่ะ finish ก็คือทำเสร็จแล้วส่งเลย เมื่อกดเข้าไปแล้วค่ะ มันจะขึ้นคำว่า enter your full name จำไว้เลย เมื่อไหร่เห็นใน full name ก็คือชื่อนั่นแหละลูก พิมพ์ชื่อนามสกุลเราไปจ้ะ จากนั้น group level group ก็หมายถึงแบบกลุ่มหรือว่าห้องหรือระดับชั้นเรียนของเราป .5/2 นักเรียนก็เขียนไปป .5/2 จากนั้นก็กดคำว่า send ตรงนี้ค่ะ นักเรียนก็จะส่งไปแล้วมันก็จะโชว์ว่านักเรียนได้กี่คะแนน ผิดหรือถูก ถ้าถูกมันจะเป็นกล่องสีเขียว ถ้าผิดมันก็จะเป็นสีชมพูหรือว่าสีออกแดงๆนี่แหละนะคะ ลองทำดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ มีใครไม่เข้าใจไหมลูก สอบถามได้นะครูบีบอกว่า เอ้าครูบีไม่ได้ไลฟ์สดจะสอบถามยังไง สอบถามได้ในแชทก็ได้ค่ะ ในแชทส่วนตัวคุณครูในไลน์ในไลน์กลุ่ม หรือไลน์ส่งงานได้หมดเลย เพราะว่าคุณครูมีหลายช่องทางให้นักเรียนสามารถติดต่อคุณครูได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคาบหน้าค่ะ บ๊ายบาย see you again next time.